หากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ @gamemanv3 นะครับ
สวีดัสสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมมันมาใหม่แล้วก็พี่พลอีกแล้วนะจ๊ะ จะมาหาเกมสล็อตที่มันสามารถแตกง่ายๆให้ท่านได้ชมกันนะจ๊ะเกมนี้น่าสนใจเหมือนจะมาใหม่กับ Joker treasures นะครับผมนะไปกดเข้าไปนะครับ ทุนของผม 7,000 บาทนะจ๊ะ นี่เลย ต่อไปปรับ bet ดีฟ้า20 บาทโอเคน่าจะดีนะครับผม มันจะมีคุณสมบัติอยู่ข้างบนนะครับ ไปดูเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ จัดไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สูตรพี่พลก็คือการ auto spin 50 ทีกันไปเลยนะจ๊ะนะโอเคนะตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมที่มันมี joker เป็นไอดอลหรือเป็นไอคอนเนี่ยมันจะดีไหมส่วนมากนี่ก็ผมชอบเล่นซะเหลือเกินนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าชอบเล่นนั่นแหละเฮ้ยปะโท big win ไปแล้วนะจังหวะนี้อะไรอะไรรวดเร็วทันใจซะเหลือเกินไอ้สอง นะไม่ทันขาดคำเลยจัดมาแล้ว 1,000 บาท เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวกันเลยนะอ๋อสุดยอดไปเลยถือว่าเปิดหัวสวยอีกแล้วนะพูดกันหลายคลิปแล้วว่าเปิดหัวสวยมันคืออะไรคือการเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้เงินเลยนั่นแหละโอเคนะครับแต่ละอย่างมันมีสูตรมันมีเทคนิคการเล่นหมดนะครับผมนะแต่จะมาถามผมว่าสูตรบาคาร่าเป็นยังไงหรือสูตรสล็อตเป็นยังไงผมขอบอกตอนนี้เลยว่าผมนั้น ไม่มีนะผมเล่นตามสัญชาตญาณและความรู้สึกล้วนๆ <laughs> อะไรของมัน นะบางทีนะคนเราก็คิดว่ามันมีสูตรกันหมดแหละแต่มันไม่มีนะอ้าวโหเอาอีกแล้วไอ้สองอะไรโอ้200เองอะไรวะก็ยังดีนะจ้าเก็บมาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับผมนะการเล่นพวกนี้นี่จะบอกให้นะครับควรแบ่งเงินเป็น3ส่วนในการเล่นนะจ๊ะและเอาเงินเย็นมาเล่นเงินเย็นนี่ไม่ได้หมายถึงเงินสกุลเยนของญี่ปุ่นเขานะเงินเย็นนี่หมายถึงเงินที่เราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับมันไม่ใช่เงินที่สำคัญอย่างเช่นเงินต้องจ่ายค่าบ้านจ่ายนมจ่ายนี่ไม่ต้องเอามาเล่นนะถ้าคุณมีส่วนนี้อยู่จ่ายค่ารถอะไรคุณไม่ต้องเอาเงินส่วนนี้มาเล่นนะครับเงินเหลือๆเลยนะเหลือจากการแบ่งจ่ายค่ากับข้าวโอ้โหเอาอีกแล้วโถพูดไม่ทันขาดคำเลยสองอะไรวะ200อีกแล้วแม่ ก็ยังดีนะ โอเคพูดต่อแล้วกันนะ <laughs> เงินที่ เราไม่ต้องใช้จ่ายนั่นแหละ อ้าวแล้วเงินอะไรไม่ต้องใช้จ่ายเงินเย็นไงแล้วเงินเย็นคือเงินอะไรก็คือเงินไม่ต้องใช้จ่าย อะไรเงินไม่ต้องใช้จ่ายพูดไปพูดมาก็งงอ่ะ ผมว่าต้องมีบางคนเข้าใจโอ้โหเอาอีกแล้ว big win โอ้โหเท่าไรเท่าไรเท่าไรวะน่ะ400เอารอบนี้เยอะกว่าเดิมเว้ยเฮ้ยอ๋อนะหลังจากตอนแรกได้ที200ปะโท นะ ประมาณนี้นะครับผมควรแบ่งเงินไว้นะจ๊ะแล้วเอาเงินเย็นมาใช้นะครับเงินที่ไม่ยุ่งกับชีวิตประจำวันของเรานะโอเคแล้วถ้ามันหมดทำยังไงหมดก็เลิกเล่นสิจ๊ะนะแต่ถ้าได้ก็เก็บไว้อีกนะจ๊ะเก็บใส่ใน3ส่วนนั่นแหละนะโอเคไปกันต่อนะจ๊ะทุนเอามา 7,000 บาทตอนนี้โอ้โหเอาอีกแก้วโอ้โหอะไรพูดไม่ทันขาดคำมันมาเรื่อยๆเลยบ้าบอจริงเชียว จังหวะนี้บวกมาเท่าไหร่600 700ไปแล้ว800 บาท แม่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ รอบแรก200ไป400อ้าวอีกแล้วอะไรโอ้ยมันเข้าง่ายได้ซะเหลือเกินไอ้สอง เท่าไรเท่าไร200อีกแล้วมั้งโอ้เกินเว้ยเฮ้ยแม่240 บาทติ่ง40 บาทมาให้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณนะ อ่ะโอเคนะจ๊ะ บอกหน่อยละกันนะตอนนี้หากใครสนใจนะจ๊ะอยากเล่นค่ายเกมแบบพวกนี้ที่พี่พลรีวิวเนี่ยสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้เลยที่ @gamemanv3 นะครับย้ำเตือนกันหน่อยว่าเติม V3 ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกมมันธรรมดานี่คุณจะไม่ได้เห็นผมหรอกจะบอกให้นะไม่ได้เจอกันไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแน่นอนนะครับอ่ะโอเคไปกันต่อไม่รีรอรอรีชักช้าอยู่เยี่ยงไรกันเล่านะจ๊ะ อ่ะเป็นยังไงมั่งตอนนี้ก็บวกมา อ๋อ 1,700 แล้วโอ้นะทุน 7,000 ตอนนี้อยู่ที่ 8,700 บาทน่ะ 8,800 แล้วนะจ๊ะ แล้วก็เบ็ดตาละ20 บาทนะครับเทคนิคของพี่พลก็คือ จะเรียกเทคนิคได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือหมุน auto มันเนี่ยแหละนะ สูตร basic ธรรมดากันเลยนะครับพื้นฐานนะจ๊ะ โอเคต่ออีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะจ๊ะดูที่จะไปถึงไหนอ้าวเอาอีกแก้วโอ้โห big win อีกแล้วไอ้สองโอ้โห ไม่เว้นที่ให้หายใจกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเกมนี้แม่เท่าไรเท่าไรนะโอ้โห super win ด้วยโอ้เอาว่ะโอ้โหสีสวยซะเหลือเกินนะเพชรก็ mega ด้วยโอ้เอา3,000 กว่าไปแล้วเอา 4,000ปะโถ พอกันเลยพอกันทีพอเถอะพอได้แล้วนะจ๊ะ น่าถือว่า mission complete ไปเลยนะเกมนี่สุดยอดอีกแล้วปะโถ
หากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ @gamemanv3 นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ